ขิงแปรรูปของเราอะค่ะจะเน้นในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุนะคะ โดยจะมองไปที่ตัวที่เป็น signature ของเราคือตัวขิงหยองนะคะ ซึ่งในตัวของขิงเนี่ยค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการระบบย่อย แล้วก็ผู้สูงอายุที่เบื่ออาหารหรือผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศรีนวลกัญญาประสิทธิ์นะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่นะคะ แล้วก็เป็นประธานผู้จัดการกรรมการของบริษัทนวลอนันต์จินเจอร์ฟู้ดจำกัดนะคะ ซึ่งทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้งขิงสด แล้วก็แปรรูปค่ะ แรงบันดาลใจในการที่ทำให้เรา มีแหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของการใช้วัตถุดิบในชุมชน เพื่อแก้ปัญหานะคะ สินค้าของเกษตรกรที่เขาขายไม่ได้ แล้วเป็นการสร้างคุณค่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพืชสมุนไพรที่เป็นขิงนะคะ จากกิจกรรมที่เราทำอยู่นะคะ ในเรื่องของขิงแปรรูปอะค่ะ เราก็มีส่วนเล็กๆที่เราทำอยู่ในองค์กรของเรา แล้วก็ขยายเข้าสู่ชุมชนด้วยการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้สูงอายุในชุมชน ผู้ด้อยโอกาสอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาได้มีรายได้ได้มีงานทำเขาจะได้ไม่เหงาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาโรคซึมเศร้าได้นะคะ หลังจากที่เรามีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกับผู้บริหารของสันติอีซูซุนะคะ ท่านได้เข้ามาในทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือแบ่งปันนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของรายการผลิตของเราหลังจากที่เดิมทีอะค่ะเล็กๆอะนะคะ แล้วมีผลิตภัณฑ์แค่ไม่กี่ตัวนะคะ ท่านก็มองเห็นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตนะคะ ที่เป็นสินค้าของเราเนี่ยค่ะว่าเรายังขาดตัวไหนบ้าง แล้วตัวไหนบ้างที่ท่านจะช่วยสนับสนุนเราได้นะคะ จากที่เราทำเฉพาะกลุ่มเล็กๆวิสาหกิจชุมชนกับชาวบ้านเนี่ยค่ะทำให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาแล้วก็เปิดเป็นบริษัทนะคะ เพื่อนะคะขยายการตลาดทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ วางใน Modern Trade อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะสร้างความเชื่อถือ มีอ่าเขาเรียกว่าทำให้ผู้บริโภคมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งเครื่องจักรหรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เราได้อะค่ะ ก็คือได้รับความช่วยเหลือจากทางสันติอีซูซุเพชรบูรณ์ค่ะ ที่เข้ามายื่นมือเข้ามาสนับสนุนนะคะ
รับช่วงต่อจากคุณแม่ครับเป็นสิ่งที่ไม่มีความกดดันอะไรเลย เราเข้ามาทำสานต่อจากที่คุณแม่วางรากฐานไว้ ด้วยกลุ่มชุมชนเราด้วยผลิตภัณฑ์เราอะครับมีคนทั้งสามเจน ไม่ว่าจะเป็น Gen Aging Society คนวัยกลางคนแล้วก็ Gen Z แบบเราเนี่ยครับ เราได้เข้ามาสานต่อ แล้วก็มีการปรับจูนปรับความเข้าใจกัน ว่าจะนำพาธุรกิจชุมชนตรงเนี้ยไปในสู่ทิศทางไหน และจะก้าวข้ามบันไดขั้นเนี้ยไปได้ยังไง จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืนได้ยังไง ด้วยคุณแม่ที่วางรากฐานไว้เราเข้ามาทำต่อทำให้ไม่มีความกดดันอะไรเลย และสามารถสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับธุรกิจตรงนี้ได้อย่างยั่งยืน และก็นำธุรกิจตรงนี้ส่งออกสู่ต่างประเทศได้ด้วยครับ
สิ่งที่เรามองนะคะ อนาคตข้างหน้าของวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ค่ะ คือหนึ่งเราอยากสร้างความยั่งยืนนะคะ ให้กับชุมชนในอาชีพนะคะ แล้วก็ให้คนในชุมชนนะคะ ได้รู้จักพัฒนานะคะ ในเรื่องของภูมิปัญญา แล้วก็นวัตกรรมที่มาผสมผสานกันนะคะ ให้สินค้าของชุมชน ให้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี้ยนะคะ ก้าวสู่ตลาดสากลให้ได้นะคะ อยากให้เขามีวางขายทั่วไปเลยนะคะ ในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ เพื่ออย่างน้อยๆค่ะ ให้เขาได้รู้ได้ตระหนักว่าสิ่งที่พวกเขาทำอะค่ะ มันไม่สูญเปล่า
ไม่ว่าเธอจะมีฝันใด อีซูซุจะสู้ไปพร้อมเธอ จากเหนือจรดใต้ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ เราจะไปด้วยกันเสมอล้อหมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังแล้วมุ่งไปข้างหน้า อีซูซุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้ สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย จะเป็นเพื่อนร่วมฝัน เคียงข้างคนไทย อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย